เขาเป็นการสร้างภาพว่าสามัคคีกันแต่ความจริงเขาไม่สามัคคีเป็นสงครามเย็นเพราะว่าตอนนี้ในพรรคพรรคพลังประชารัฐแบ่งเป็น แบ่งเป็นสองหัวหน้ากวนเอาไว้ง่ายคนคนแปรพรรคเนี่ยโดนหมดทุกคนครับ
ครับ อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าประธานปปชเป็นใครพลเอกประยุทธ์ก็กลัวว่าสุดท้ายพรรคพลังประชารัฐ กับพรรคเพื่อไทยจะจับมือกันหลังเลือกตั้งแล้วก็ทิ้งโดดเดี่ยวพรรคที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงศ์กำลังฟูมฟักกันอยู่ฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องยึดพรรคพลังประชารัฐให้ได้ถ้ายึดพรรคพลังประชารัฐได้เนี่ยบัตรสองใบเกิดถ้ายึดไม่ได้บัตรสองใบไม่เกิดนะฮะจะมีอุปสรรคระหว่างทางครับ
อืมครับ
ก็จะกลายเป็นกฎหมายเดิม ที่ประเมินว่าเขาเป็นการสร้างภาพว่าสามัคคีกันแต่ความจริงเขาไม่สามัคคีเป็นสงครามเย็น เป็นสงครามเย็นเพราะว่าตอนนี้ในพรรคพรรคพลังประชารัฐแบ่งเป็น แบ่งเป็นสองหัวหน้ากวน หัวหน้ากวนหนึ่งก็คือพลเอกประวิตรกับ ร้อยเอกธรรมนัส มีประมาณหกสิบคนนะฮะ อีกกวนหนึ่งก็คือ กวนพลเอกประยุทธ์ ซึ่งมีรัฐมนตรีประมาณหกคนเป็นลูกน้องนะครับเป็นคนดูแลสสอีกกวนหนึ่งนะครับ แบ่งเป็นสองกวนด้วยกัน ก็เอาเป็นว่า ถ้ารัฐบาลมันสามัคคีจริง การประชุมตั้งแต่หลังอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คงไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรสภาล่ม ถูกป่ะฮะ สภามันล่มตลอดนะฮะ สภาไม่ได้ล่มเพราะฝ่ายค้านนะฮะแล้วก็ไม่ได้ล่มเพราะว่าฝ่าย ประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยนะฮะหรือชาติไทยพัฒนามันมันล่มเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐครับ มันแบ่งเป็นสองก๊กอ่ะ ก๊กละหกสิบคน คือเอาง่ายๆเนี่ยมันมันเป็นการแย่งอำนาจกันตอนนี้มันยังมันยังแย่งอำนาจกันในมันเป็นอยู่ในเกมในพังในพรรคเดียวกัน มันเล่นเกมในพรรคเดียวกัน ก็จะสังเกตว่าขุนพล ขุนพลที่เคยอยู่กับประวิตรแล้วย้ายฝั่งไปอยู่กับประยุทธ์เนี่ยถูกปปชกำลังไล่ดำเนินคดีอย่างรวดเร็วเลยมั้ย ไม่ว่าจะเป็นคดีการบินไทยนะ เป้าหมายหลักไม่ใช่คุณทักษิณเป้าหมายหลักๆคือคุณสุริยะนะครับ คดีนี้มันมีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่สมัย ที่ประธานกรรมาธิการ คมนาคมเป็นคนยื่นร้องเรียนแต่เดิมก็คือท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนตั้งแต่สมัยปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็สำทับการอภิปรายตั้งกระทู้สดตอนจัดซื้อเครื่องบิน สามสิบแปดลำ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านที่ผมระงับได้สำเร็จแล้วผมก็ไล่บี้คดีเดิม ไล่บี้คดีเดิมซึ่ง เจ้าหน้าที่ระดับตัวเล็กก็โดนไปหมดแล้วอันนี้เป็นการตั้งองค์คณะใหญ่ก็คือของคณะกรรมการปปชทั้งชุดเพื่อมาไต่สวนการทุจริต การซื้อเครื่องบิน โบอิ้งสามสี่ศูนย์กับสาม สามหกศูนย์นะฮะสามสี่ศูนย์ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสามสี่ศูนย์กับสามหกศูนย์เครื่องบินที่แบบว่าบินระยะไกล ซึ่งก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้การบินไทยก็ เขาเรียกว่าอะไรอะซื้อเครื่องมาเกินเกินกว่าความจำเป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีความผิดก็ ห้าคนก็ดูว่าใครจะโดนบ้างนะฮะ แต่ผมทราบว่าถ้าจะแจ้งข้อกล่าวหาคงแจ้งหมดอะนะครับส่วนใครจะแก้แก้ข้อกล่าวหา ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องดูแล้วผมเชื่อว่าคดีนี้ไวนะฮะ น่าจะแจ้งข้อกล่าวหาก่อนสิ้นปีนะฮะเร็ว อาจจะเดือนหน้า อาจจะเดือนหน้า แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีคดีของคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่มีคดีอยู่ที่ปปชอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวพวกทุกคนก็คงรู้เองนะฮะว่าคดีอะไร นะครับ ส่วนคุณสันติก็กำลังกำลังโผล่มานะฮะกำลังโผล่มานะครับ กำลังโผล่มา ส่วนคุณวิรัชก็เป็นคดีทุจริตสนามฟุตซอลเดิมนะครับ เอาไว้ง่ายคนคนแปรพักเนี่ยโดนหมดทุกคนครับ
ครับ อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าประธานปปชเป็นใคร แต่ความจริงอะคือคดีเนี้ย คือคดีต่างๆคดีทุจริตต่างๆเนี่ยความจริงมันมีคดีอยู่ที่ปปชเพียงแต่ว่า มี invisible hand ที่ทำให้มันไปไปช้าหรือไปเร็วแค่นั้นเอง แต่คดีมันไม่ได้หายไปไหนฮะแต่ว่าจะจะเราจะพิจารณาคดีไหนก่อนมากกว่านะครับ คือผมเชื่อว่า บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสพลิกผันนะ
อืม
เพราะว่าเรื่องบัตรเลือกตั้งเนี่ยตอนนี้อยู่ในมือพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ต้องคิดแล้วว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในพรรคพลังประชารัฐและคุมพรรคพลังประชารัฐได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนหรือเปล่า ถ้าคุมไม่ได้ก็จะแยกตัวออกมาตั้งพรรคใหม่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คน ซึ่งก็จะกลายเป็นพรรคขนาดกลางซึ่งถ้าเป็นพรรคขนาดกลางพลเอกประยุทธ์คงไม่ตัดสินใจที่จะใช้บัตรเลือกตั้งสองใบแน่นอนนะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ก็กลัวว่าสุดท้ายพรรคพลังประชารัฐ กับพรรคเพื่อไทยจะจับมือกันหลังเลือกตั้ง แล้วก็ทิ้งโดดเดี่ยวพรรคที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงศ์กำลังฟูมฟักกันอยู่ฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องยึดพรรคพลังประชารัฐให้ได้
ครับ ครับ
ถ้ายึดพรรคพลังประชารัฐได้เนี่ยบัตรสองใบเกิดถ้ายึดไม่ได้บัตรสองใบไม่เกิดนะฮะ จะมีอุปสรรคระหว่างทางครับ ก็จะกลายเป็นกฎหมายเดิม